ไปปีนเขา เราไปชมวิวหน้าผาฝั่งกัมพูชากัน
มีคนนำทาง อันนี้ต้องทำอะไรสัมพันธ์กับเราเนี่ยถึงได้มาด้วยกัน
ดูครับ
Navigator
เฮ้ย มีตัวนำทางด้วย
อืม
ไปไปรุ่น พาไป ไปทางไหน ไปนำไป เออ ไปเลย ไป
เคยดูสุด
ไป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  พาไป พาไป อือ
มีคนนำทาง แบบนี้นำทาง พาไปไหน
ทางไหนวะทางนี้เหรอ เฮ้ยมันพาเดินไปแล้ว ต้องตามมันไป อันอย่ากลัวนะพี่เคยเดินคนเดียวมาแล้วนะ ครั้งแรกพี่เดินคนเดียวนะ อันนี้เรามาสามคนไม่ต้องกลัว
พูดเหมือนคุยกันนะ
ไม่ก็คือบรรยากาศมันเงียบไงมันวังเวง แต่พี่เดินคนเดียวมาแล้วไง นี่แหละชิผจญภัย Navigator ไป ขึ้นไป มีทางคนเดินอยู่อัน
หมาได้บอกไหม
ไป เหมือนหมาป่าเลยวะ
ลูกเหรอ
ไป ไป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  เร็วเร็วเร็วรีบเดิน
แน่นอนเลยลองดู
<laughs>
อีกไกล
เฮ้ยมาแล้ว อย่าเพิ่งท้อ
ไปถึงแล้ว
พอไปเห็นวิวแล้วจะหายเหนื่อย ประมาณว่าพอเราไปถึงข้างบนสุดปุ๊บเห็นวิวปุ๊บเราจะโอ้ดีใจ
ต้องส่งว่าหมามันมาเอาจริงๆเลย
มันรู้มันเคยมาอยู่ ถ้ามันเดินไปอย่างเงี้ย เนี่ยมันพาไปแล้วนี่ อ๋อ รู้แล้ว นี่เดินตามนี่พอนี่
โอ้
เนี่ยเนาะจิ
ก็ไม่สังเกตด้วย
โอ้โห
วิดีโอ
เดินมา3 กิโลแล้ว ยังไม่ถึงอีก ใครบอกสุรินทร์ไม่มีภูเขาภูเขาเยอะ แต่ไม่พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว
Amazing ครับ
ผู้ใหญ่จังหวัดสุรินทร์นะครับโปรดพิจารณานะครับ พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ชิ
เหนื่อยแล้ว เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เป็นไงมีหน้าผามีอะไรด้วย
เหนื่อยแล้วจะถึงยังเนี่ย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไหนดู โอ้ดูเสื้อดู
ดูอะโขดหิน
กินอะไรไม่รู้เนี่ยลูกอะไรไม่รู้
เห็นมันครับ
กินได้
ถึงแล้วครับ
ท่อมท่อม กินได้เหรอ
นี่มีพระองค์ใหญ่
เนี่ย
นั่นไงจุดชมวิว
เดี๋ยว
ไม่ไกลอย่างที่คิดครับ
ไม่ได้เลยอ่ะ
เฮ้ยทางนี้ก็ไปได้หรือเปล่า น่าจะไปได้นะ เป็นไงชิบอกแล้วว่ามาถึงแล้วหายเหนื่อย
โอ้ใครมันพักเต้นแถวนี้
แค่มาจุดเทียนเนี่ย
พักตรงนี้
เอาละครับถึงครับจุดชมวิว
มันว่าต้องทำพิธีอะไรสักอย่าง
เขาดาสปวงครับแม่ดูนะครับ
ลอง
ทุกคน มันสุดยอดมาก
น้องที่ไปยืนไปนะ
หายเอ้ย
โอ้โห ภูเขา
ไม่กล้าเดินไปเลย
นี่อยู่นี่
โอ้โหบรรยากาศสุดยอดเลยหายเหนื่อยเลย
ที่ยืนตรงนี้ก่อน
ไม่เอา
เอาตรงนี้ก็ได้
อ่านไปยืน
เดี๋ยวถ่ายรูปให้ลูกชายหน่อย หาตรงนั้นแหละ
เด็กชายอาชิตะเป็นไงบ้างสวยไหมชิ
เออ กลัวนะกลัว
สวยไหม
น้องตรงนี้เอง
โอ้
ดีแล้วรู้จักกลัว
สวยไหมชิ
กลัว ใครเขียน
นี่ครับจุดชมวิว
จังเลย
โอ้ยยุงกัดเยอะ
ชายแดนกัมพูชา อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์
ประเทศไทย
สุดเขตประเทศเสียม สวยงามจริงครับโอ้โหบรรยากาศ
มาได้นะดู
อื
หายเหนื่อยเลยครับ
มหาอ่ะ
มืด
ไม่เอาไม่อยากหา โอ้ยสวย ไม่รู้เลย